หลับชุดไขว้หลับมีตำแล้วโอ้โห โบราณจังเลย
มันชอบเจ้าเผาเบลออยู่เลย มึงคิดอีกอยู่เลยเหรอ
มนุษย์ยุคหินมา
โอ้ หมุนอยู่ ไอ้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  มึงพัดอะไร พัดจับเลยนะ
นางโนราบอกหม่อมฉันว่าไอ้เปิดจากขึ้นสามเหลือง
เปิดจากทหาร
เปิดจากขึ้นสามเหลือง
ขึ้นหลังคาเปิดจาก
สมมุติสมมุติ
ว่ามันคุ้นๆนี่เสื้อผ้า
เสื้อผ้ามันตรงกล้องมาเช้าเลย เขาจะเปิดจากทำไมพี่คะ
เอาแล้วส่งครูเลยลูก อ่ากูตกใจไหมว่ามึงเปิดจริง อ่าออกมาเลยลูก โดดลีตีลังกาห้าร้อยรอบลงมาเลย อันเสื้อแหกหมดแล้ว โอ้มีมังมีมังกรกันนู่นเลยข้างหลังก่อนโอ้ซักเลย โอ้เสื้อหรอก
เปิดจากแล้วเพคะ
เปิดจากแล้วก็ ไฟลุกตักตักหรือยัง
ลุกโชนแล้วเพคะโอ้ ซูลูซัมบาลู ซูลูบาซิกาซูลูซัมบาลู ซูลูบาซิกา คินนิยาตักกะเล ยูตีบาลิกา คินนิยาตักกะเล ยูตีบาลิกา อาบูดาริมันอากาดู อากาดูริมันอาบูดา อาบูดาริมันอากาดูอะอากาดูริมันกบูดา ตุ้มตุ้มมาตุ้มตุ้มมา
เย็ดพอมึงไม่ไปเจอผู้หวามาเป็นประธานหลอกกองไฟเถอะละ
เอากินมาก้าวไกลหลกเชื่อ
ไอ้หลงกลู่ไม่แต่เข้าขายหลกเสื้อเด็กหลงเลี้ยนกี่หรอ
เอ๊ะมันมีสู้กัน
ไอ้เฟิงโดนลูกก็ไปสู้สู้สู้มาเดี๋ยว
ไฟลุกโชนแล้วเพคะทุกกระหม่อม ลุกแล้วค่ะ
เออ
ไฟเหรอคะ
ไฟออกตา เล่นเลยละ เอาละ
มโหรี
มึงทดสอบนายผีไปเลยใช่ไหม
ตั้งไว้แล้วตั้งไว้แล้ว
โอเค
น้อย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 
โอ้ต้องใส่หัวเชือกก่อนนะ ตายแล้วคุณเท้าทำไม ทหารเป่าไว้เป่าไว้เป่าไฟไว้
นางโนรานี่ก็รำสวยเหมือนกันนะเพคะ
สวยงามมากเลยนะ
การรำในช่วงนี้พี่น้องครับ
อ่าช่วยช่วยช่วยเอาไม้ใส่ปีหน่อย
เป็นการรำบูชายัญครับ การรำบูชายัญคือตอนที่นางมโนรา
เอาเอาเอาไม้ใส่ปีหน่อย
รำบูชายัญคือตอนที่นางมโนรา รำบูชาไฟ
ไอ้ยังมันสวยเลยมันสวยเลยพันนี้ล่ะคุณเท้า
สวยเพคะ
โอ้มีการเขี่ยด้วยเขี่ยด้วยเขี่ยด้วยเขี่ยอะไรอะเขี่ยอะไรอะดูสิ
เขีย ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เจ็ด อ๋อไม่ใช่ ศูนย์ศูนย์ปน
ศูนย์ไปเลยเพคะ
ศูนย์เลยเหรอ โอ้ยดูที่ยิบ ชาแลมแจ่มจอย คุณเท้าคุณเท้าไปเอามาจากไหนน่ะ
เอามาจาก วิไลนาฏศิลป์ลพบุรีเพคะ
โอ้คุณคุณเท้าเนี่ยดันดันนะ คุณเท้าไปรู้จักได้ยังไง
ไปหลอกเข้ามาเพคะ การรำบูชายัญพี่น้องครับ รำในตอนนางมโนรา ว่างอุบายขอกับแม่พัวหวา ตายนู่รำ นู่จะรำให้ แต่ก่อนจะ โดดเข้ากองไฟนี้ ขออนุญาตรำถวายเทโวเทวาเทวดา
ไอ้ย ลำสวยจริงๆเลยคุณเท้า
และก็ขอให้เปิดจากขึ้นซ้ำเลิงครับ เปิดจากซ้ำเลิงเพื่ออะไรครับ เป็นอุบายของนางมโนราที่มีความฉลาดครับ เมื่อลำเสร็จได้ทวงที่พอเบิกจากขึ้นซ้ำเลิงแล้ว ก็บินหนีออกจากจากซ้ำแพ้นั้นกับที่เบิกไว้ ทำให้นางมโนราไม่ถูกเผาด้วยไฟครับ และบินกลับไปยังเข้าไพลาด โดยตอนนั้นพระศรีสุทนไม่รู้ ว่าเมียตัวเองกำลังจะถูกบูชาเพลิง อียะอียะอียะ
แบบแบบนี้ไหม
เหมือนจริงพี่ครับเหมือนจริง
อ๋อมันจริงคุณเท้า
อันนี้บินแล้วพี่เขากำลังบินอุ้ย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 
เขาเป็นสวยนะคุณเท้าดูเพลิดเพลิน
บินสวยเพคะ อุ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้อย่าอย่าเอานะ
จริง อุ้ย
เข้าไปเลยลูกโดดไปเลยโดดไปเลย โดดไปเลยลูก
อุ้ยอุ้ยกระโดดไหมจะกระโดดไหมจะกระโดดไหมจะกระโดนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำไมยังไม่เข้าอีกโอ้ยเอ๋
ไม่กระโดดอีกเพคะ
ทำไมไม่กระโดดสักทีล่ะ
ไม่กระโดดสักที
หาย
ลีลาเยอะจริงๆเพคะ
ลีลาเยอะเราอยากให้มันกระโดดสักทีนะเข้ากองไฟอ่ะ
อุ้ย จิกไฟแล้วไหมคะจิกไฟแล้วไหมคะ
โอ๊ยจะเข้าไฟแล้วจะบอกโอ๊ยไม่ร้อนเลยเลยนั่นน่ะ
จิกไฟแล้ว อุ้ยน่าจะกระโดดแล้วแหละพี่คะ
เฮ้ย คราวนี้ต้องกระโดดแน่นอนเลย
น่าจะกระโดดแล้วแหละพี่คะ
ถ้าไม่กระโดดเราจะถีบเข้าไปละ ทำไมไม่กระโดดสักทีเนาะ
เมื่อไหร่มันจะตายเลยไหมคะ
ใช่ อันนี้ด่าจริงไหม
ด่าจริง ดูสิไหมคะขนาดมันจะตายแล้วมันยังยิ้มเลยไหมคะ
ก็ลีลีลามากเลยแต่ยิ้มสวย ตายอย่างมีความสุขก็ดีแล้ว
ตายยังมีความสุขแน่เลยเพคะ
เฮ้ยจะทำท่าแปลกๆนะ
อุ้ยมองใต้ปีกแล้วไหมคะมองไฟแล้วไหมคะ
โอ้
มองไฟแล้วไหมคะ คงจะบินเข้าไปเลยไหมคะ
โอ้เป่าไฟทหารเป่าไฟเป่าไฟ พระเจ้า
เราไปคะ
พระเจ้า
มันบินหนีไปแล้วไหมคะ โอ้เรา
อุตส่าห์วางแผนแปด
เราเสียแผนแล้วพี่คะคุณเท้า คุณเท้าอ่ะ
วางแผนกันมาแปดปี ตายแล้ว
มันหนีไปหน้าตาเอา ไอ้กลางนี่ไม่ตายสักที
กูเป็นลมเลยตัวอีเดียวขอดู
มัน มันมกถอยไปคะ มันไม่กินดิบกันหน่อยแรงนี่
ไอ้พร้อมนี่ไม่ใจหนูลากหัวกลางเลยที่ปานี
เออ หลับวัดปณีก็หายกันนะ
มามาชอบ
ทีหลังทีหลังไอ้พ่อมเป็นปณีมั้งท่ะ
มามาชอบที่โดทีที่นี้
เออ
อ้าวตายโอ้เม็ด
ออกมาบินนี่คนกับวัวเลย
ตายแล้วคุณเท้า
เพคะ
แต่เราว่าเราก็จะไม่ยอม
จะทำยังไงต่อเลยเพคะนางเวลาบินหนีไปแล้วเพคะ
เราจะต้อง เราจะต้องมีนางโนราตัวที่สอง
มันต้องบินไปหาพระศรีสุทนแน่เลยเพคะหม่อมฉันต้อง คอขาดแน่เลยอะ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง เรามีนางโนราอีกคนหนึ่งคุณเท้า
ไม่ ไม่จบอีกเลยเพคะเรื่องนี้
โอ้ ยสวยงามอรชน
เหลือสิบเอ็ดเรื่องนะเพคะ
เราต้อง ตามใจเขาให้หมดเราดึงเข้าเรื่อง
รับราชมาเท่าไหร่นะ
นี่ เขาออกปากมา นุกใส่ก็ส่งเร็วกันเนาะ
ฮะ เบิกตัวนางมโนราเชิญ
นี่พร้อมแล้ว
โอ้ บอกว่าโยตาลำของของของ